ใครอยากกินชานมแต่ว่า กลัวอ้วน Hello everyone สวัสดีค่ะทุกๆคน ทุกคนคะวันนี้มีน้ำ ชานมมาแนะนำใครอยากกินชานมแต่ว่า กลัวอ้วน เราแนะนำตัวนี้เลยนี่ วิตามิน รสชานม คือกลิ่นมันอะ แล้วก็รสชาติมันอะคือชานมดีๆนี่เองอะก็คือชานมไต้หวันเลยอะค่ะทุกคน อร่อยมีประโยชน์ไม่ต้องกลัวอ้วนสำหรับคนอ้วนๆอย่างเรา ไม่ได้กินอย่างเดียวนะ คืออยากกินขนมด้วยไง นี่ฉันซื้อตะวันมาด้วย ตะวันรสอะไรเนี่ย น้ำพริกล้านนาโอ้ยเหมาะสำหรับคนเหนืออย่างเรา กินตะวันคู่กับน้ำได้นะคะ เพราะว่า ขนมแล้วก็แบบชานมมันเป็นของคู่กันใช่ไหมเราก็อยากกินแบบมันคู่กันนะเนาะแต่ว่าด้วยความที่แบบชานมอ่ะมันอ้วน กินเยอะมันอ้วน อร่อย ความกรอบๆของมัน เนี่ย เอาไปซื้อวันนี้ ปกติถุงละ20ใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาจัดโปรอยู่2ถุง27บาท เซเว่นสาขาไหนใครไปเจอเซเว่นสาขาไหนบ้าง บอกกันด้วยนะ อันนี้เราซื้อให้ลูกเราถุงหนึ่ง ลูกเรากินรสกุ้งกรอบอันสีเขียวอันนี้สีม่วงรส น้ำพริกล้านนาก็จะออกความเผ็ดหน่อยๆ ระหว่างรอลูกเลิกเรียนนะคะ ก็จะมากิน อร่อย เวลารอลูกเลิกเรียนกันอะ เวลาหิวๆกันอะทุกคนซื้ออะไร ตอนแรกกะว่าจะซื้อข้าวแล้ว แต่มันจะหนักไปไหม เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ กินอีก มา เปิดน้ำวิตามินกัน วิตามิน กินด้วยอร่อยด้วยมีประโยชน์ไม่อ้วน เขาบอกว่ามีทั้งวิตามิน B3 B5 B7 B12 B1 B6 B9 วิตามินอะเดย์นะคะทุกคนหาซื้อได้เลยนะที่เซเว่นทุกสาขาแล้วอะ น่าจะมีนั่นแหละ คือเรากินมานานแล้วไงเปิดยากนิดหน่อย ที่จริงมันไม่ได้เปิดยากหรอกมือเราเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่แบบ เปิดขวดน้ำยาก ไม่ว่าจะขวดน้ำอะไรก็ตาม เราไม่โทษที่แบบว่า ทุกที่มันเป็นฝาแบบนี้หรอกนะแต่ด้วยความที่มือเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆมือใครเป็นบ้างคะ เอ้ยเปิดไม่ได้ ฉันต้องหาผ้าไหม ใช้ผ้าพันคอผ้าพันคอเปิดอะ ผ้าพันคอก็ลื่น อ๋อเปิดได้แล้ว นะคะ ชานมดีๆนี่เอง ชานมไต้หวันที่ฉันโหยหา เด็กกินได้ไหมอ่ะ เด็กกินได้ไหม ต้องดูฉลากด้วยนะคะว่าลูกจะกินได้ไหม สำหรับคนไทยอายุตั้งแต่6ปีขึ้นไปโอเคกินได้ วิตามินอะเดย์ น้ำวิตามินที่ตอบโจทย์คน อยากกินชานม เพิ่มไข่มุกมาให้ด้วยได้ไหมอ่ะไข่มุกแบบไม่อ้วนก็ได้ อยากกินชานมไข่มุกแต่กลัวอ้วนอ่อยชีวิตเนาะ มาขนมต่อค่ะวันนี้ ด้วยความที่แบบเราเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะเนาะ ความกรอบ ใครเคยกินตะวันรสอะไรอร่อยที่สุด ตะวันเป็นขนมที่แบบว่า เราไม่เคยจำรสเขาได้เลยอะ มีใครจำรสของตะวันได้บ้าง คือเรา ค่อนข้างที่จะเห็นรสใหม่ออกมาบ่อยๆ คือแบบ ซื้อแต่ละครั้งอะ รสชาติ ไม่จำเจแต่ก็คือตะวัน รูปร่างสามเหลี่ยม อร่อย เขาบอกว่าคนกินกับน้ำอะไรอะ น้ำชานมของเรานี่แหละอร่อยที่สุด <laughs> รสชาติน้ำพริกลาบ เราว่ามันไม่ค่อยออกน้ำพริกลาบนะมันแค่เผ็ดๆแค่ปลายลิ้นเองอะ รสมันออกแค่เผ็ดแค่ปลายลิ้น หรือว่าใครรู้สึกยังไง คอมเมนต์กันด้วยนะ อยากรู้ หรือว่าทำไมพวกไม่มีความรู้สึก <laughs> ตะวันถุงใหญ่เพิ่ม 20% ด้วย อร่อยนะ อร่อย <laughs> ระหว่างรอลูกเลิกเรียน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้าจะมาบอกว่าฉันได้ตะวัน2ถุง27 บาทที่เซเว่น พร้อมกับฉันอยากกินชานม แต่ฉันไม่อยากกินชานมที่เป็นชานมที่อ้วน ฉันอยากกินชานมที่กินแล้วมีประโยชน์ หาซื้อได้เลยนะคะ ไปแล้วนะ ไปรับลูกก่อน บ๊ายบายทุกคน